เอาไป เข้ามาเข้ามาเข้ามาหมด เนี่ยตัวเข้ามาเนี่ยใจเย็นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องเยอะ
พี่แบ๊กโทษ
อย่าเยอะอย่าเล่นเยอะค่อยๆคุยกัน
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
มาเข้ามาเข้ามา
เล่นก่อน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 
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันตรงน้ำ เล่นด้วยกันตรงน้ำเล่นด้วยกันตรงน้ำเนี่ย เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไม่กระดิ่งเล่นด้วยกัน
เพื่อนตาย
ไม่กระดิ่งเล่นด้วยกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเล่นเลย
กระดิ่งเล่นด้วยกัน
กลับมาเล่นด้วยกันจางกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันอย่าแยกกลับมาตรงน้ำกลับมาตรงน้ำนะบ้านกลับมาตรงน้ำนะบ้าน
เคียวสวยเพื่อนตายเยอะอีกแล้วเคียวสวยเพื่อนตายเยอะมาก
แม่คะนิ้งกลับมาตรงน้ำนะบ้านมาเล่นด้วยกันกลับมา
ๆเคียวสวยตายเยอะ
ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่เป็น200โลชุบอยู่200โลชุบอยู่200โล
กลับมาเล่นกลับมาเล่นด้วยกันกลับมากลับมา
ชุบอยู่ในบ้านนะก็ชุบในบ้าน
ครับ KS เอาเพื่อนหน่อยครับ
ชุบเพื่อนกันหน่อยแม่คะนิ้งชุบเพื่อนกันหน่อยเล่นด้วยกันชุบเยอะ ปิดตึกชุบด้วย เล่นด้วยกันโฟกัสตัวชุบหน่อยแม่คะนิ้ง
ใจเย็นใจเย็น
ขอเพื่อนไป
อีกเยอะคลิกฆ่าใครไม่ได้เลย
เฮ้ยมีคนชุบได้200โล โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
เอาเพื่อนด้วย
โฟกัสตัวชุบหน่อยแม่คะนิ้งโฟกัสตัวชุบหน่อย
เพื่อนด้วยเพื่อนหายสวย
เพื่อนหายเยอะมาก
ไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องล็อก
โฟกัสตัวชุบหน่อยครับแม่คะนิ้ง
เขาตีเสาในบ้าน
กูอุ้มใครไม่ได้วะ
ใจเย็น
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านตัวหนึ่งพี่
เข้ามาในบ้านหน่อยเข้ามาในบ้านหน่อยเข้ามาในบ้านหน่อย
เฮ้ย ตายพอกดตีใครตีไม่ได้
ปาอุ้มไป พี่มีอุ้มไปหน่อย
มีมีดบ้านมีมีดบ้านมีมีดบ้านใช้มีดหน่อยใช้มีดหน่อยใช้มีดหน่อย
เพื่อนตาย
พี่เมื่อคมหน่อย
เพื่อนโดนอุ้มไปในบ้านเพื่อนโดนอุ้มไปในบ้านเยอะเพื่อนโดนอุ้มไปในบ้าน
เนื้อมีดเนื้อมีดทำละทำละทำละ ชุบด้วยนะชุบด้วยนี้
ไอ้เพื่อนนอนอยู่เห็นปะ
ตายตาย
ตีใครไม่ได้แต่ว่าโดนสวนไอสัตว์เอ้ย
เออพี่จะชุบนะ
กลับไปหน้าบ้านกลับไปหน้าบ้านกลับไปเล่นกับเพื่อนหน้าบ้าน
กูไม่ติดอ้ำกระโดดแล้ว
ไปก่อนเพื่อนตายเพื่อนตายแม่นิ้งที่หมูระวังหลัง เพื่อนตายเพื่อนตาย
เขาเพื่อนเราไปเยอะนะ
เพื่อนอยู่หน้าบ้านเต็มเลย
เขาเพื่อนเราไปเยอะ เพื่อนอยู่หน้าบ้านเขาระวังนะ
แม่คะนิ้งมึงส่งเสียงหน่อยมึงส่งเสียงหน่อยเงียบเกิน
มองเพื่อนก่อนมองเพื่อนก่อน
แม่คะนิ้งส่งเสียงหน่อยเงียบเกิน
เยอะนะดูด้วย
แม่คะนิ้งหน้าบ้านหน่อยแม่คะนิ้ง
ดูเพื่อนด้วยนะได้ยินเพื่อนบอกว่าเพื่อนตายในบ้านเยอะมากดูด้วย อุ้มออกมาอุ้มออกมาหน้าประตูพอ
สวย ตกไปสวย
แต่ใครจับไม่ได้
พอซ้อมกันแบบนี้
ใช่ใช่
ที่ลอยอยู่ข้างบนคือใคร เขาลอยได้ไงเขาลอยงั้นนะ
เขาออกมาชุบเพื่อนข้างนอก
โอ้โหมันหน่วง
ออกเราอะออก
มันหน่วง
เราอะออก
อุ้มศพคามือเล่นเพื่อน
เด้งเด้งเด้ง
ระวังเนินระวังเนินระวังเนิน ระวังเสียเนิน โอ้โหสัตว์เลย
ดึงไว้ดึงไว้
ตีใครไม่ได้เวลาตีอ่ะ เวลาตีตีไม่ออก
ต้องใส่กล่อง
ชุบยัง ชุบแล้วชุบแล้วไปชุบแล้วชุบแล้ว
จุบเพื่อนก็หน่อยเฮ้ยแม่กระดิ่ง
สวยเนอะเอาเพื่อนมา
ในบ้านเขาตีสองสี
ตบหน่อยใครอะ
เราเสียเนินเราเสียเนินเวลาวิ่งลงเพื่อนเอ้ยอุ้มหน่อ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 ยกูบักกูบัก กูบักกูบัก
รับพี่ ไป
ชุบยังสบายชุบ
เข้าไปบ้านเลยเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านที่เหลือเข้าไปในบ้านเลยเข้าไปในบ้านเลย
เข้ามา กลับเข้ามากันในบ้านกลับเข้ามาด้วยกันในบ้านกลับเข้ามาด้วยกัน คนนี้ใครเล่นตรงไหน
เดี๋ยวเข้ามาอย่างนั้นดิ
แม่กระดิ่งเล่นด้วยกันในบ้านกลับมาชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนกันหน่อย
ชุบย้าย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 
เด้งศพหน่อย
เขาชุบเพื่อนนะ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ใจเย็น
ลืมไปสองที
แม่มันชุบ
ใจเย็นใจเย็น
อุ้มไหน
เยอะอย่าเล่นเยอะใจเย็น
อุ้มคนนึงฮัลโหลแม่คะนิ้ง
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เด้งศพหน่อยดิ
ใครชุบที่นี่เนี่ยยังเนาะ
เยอะพูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะ
บนเกียร์บนเกียร์
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยพูดเยอะๆพูดเยอะๆแม่คะนิ้งส่งเสียงหน่อย
ค่อยๆเคลียร์จากข้างในออกข้างนอกค่อยๆเคลียร์จากข้างในออกข้างนอก ก็ดูหนึ่งครับ เล่นไปพี่ปล่อยให้
ข้างรถข้างรถกระบะข้างรถกระ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ทิ้งศพหน่อย เล่นไปเล่นไปเอาตัวรอดเอาตัวรอดเล่นไป เล่นไปเขาจะปิดตัวชุบ
ค่อยเล่นไปค่อยๆออกไปค่อยๆเล่นออกค่อยๆเล่นแล้วค่อยดันออก
ค่อยๆดันไป
เดี๋ยวตรงไหนบอกเพื่อนด้วยตรงไหนบอกเพื่อนด้วย
กักศพเขาด้วยกักศพเขาด้วย
ค่อยดันออกไปค่อยดันออกไป
กักศพเขาด้วยนะ
ระวัง
ถ้าว่างก็อุ้มศพเขาเลยถ้าว่างก็อุ้มศพเขาเลยถ้าว่างก็อุ้มศพเขาเลย
ข้างบนมีไหม
ไปโดนข้างนอกเพื่อนไปโดนข้างนอกเข้าดาบไปหน่อยดิ
ข้างนอกข้างนอกเพื่อนโดนข้างนอกเพื่อนโดน
กึ่งข้างนอกหน่อยกึ่งข้างนอกหน่อย
อุ้มไม่ได้
ไปเนินนะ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 เพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ระวังระวังเนินระวังเนิน
เพื่อนเนิน
ระวังเนิน
เว้ยเล่นระวังเนินเว้ยแม่นิ้งเล่นฉลาดฉลาดเพื่อน
ชุบเตอร์นะหนูชุบ
ระวังเนิน
เขาจะรู้เข้ามาในบ้าน
ไล่ตีไปไล่ไปไล่ไป
เข้าเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเอามาเล่นหน้าบ้านกลับเล่นหน้าบ้านกลับเล่นหน้าบ้าน
เนินเนินเนินระวังเนิน ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ยที่อะไรวะเนี่ย
พี่บอยพี่บอยตรงนี้ขึ้นมาเต็ม
ชูมึงเอาเขาไปด้วยกักเขาไปด้วย
เอาเขาไปด้วยเขาไปด้วย
ห้ามเกิน slope นะครับ
เข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้ามามึงเข้ามา
เขาเล่นในบ้านเหรอเขาเล่นในบ้านเหรอ
พีเตอร์พีเตอร์
สลบสลบหน้าบ้านเนี่ยสลบหน้าบ้านเนี่ยสลบหน้าบ้านเนี่ย
มาเซ็ตเซ็ตเออเอากลับไปกลับไป เข้ามาเข้ามาเข้าไปหมดเนี่ยตัวเข้ามาเนี่ยใจเย็นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องเยอะ
พี่แบ๊กโทษ
อย่าเยอะอย่าเล่นเยอะค่อยๆคุยกัน อย่าลุมอย่าลุมเยอะ
อุ้มเขาด้วยคาอุ้มเขาด้วยคาอุ้มเขาด้วย
พาเราไป
2 นาที
ตาย
ใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านเอาไปเอาไปเอาไป
เยอะใหญ่จะตี
มีดมีดมีดมีไหมมีด
เรากลับตรงไหนอะ
ไป เข้ามาแล้วเข้าไปแล้ว
หลังบ้านเกิดเยอะหลังบ้านเกิดเยอะ
หลังบ้านเกิดเยอะ
เพื่อนไหน
หลังบ้านเกิดเยอะ
หลังบ้านเกิดเยอะ
เพื่อนบอกว่าหลังบ้านเกิดเยอะ เพื่อนบอกว่าหลังบ้าน
ขึ้นมาถีบไว้หน่อยดิ
ไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
หลังบ้านไม่มีแล้วหลังบ้านไม่มีแล้วหลังบ้านไม่มี
หมดแล้วหมดแล้วหลังบ้านหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค นี่นี่นี่บนรถเนี่ย
โทษจังไงโทษ
มีเล่น
รอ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 ตัวเกิดรอตัวเกิด
กระจายเสียงกันดีๆเพื่อนแม่คะนิ้งได้ยินเปล่ากระจายเสียงกัน
หน้าบ้านเหมือนมีเพื่อนเราเลย
หน้าบ้านมาเยอะหน้าบ้านมาเยอะหน้าบ้านมาเยอะ
ค่อยๆคุยกัน
พูดกันหน่อยแม่คะนิ้งพูดกันหน่อยกระจายเสียงกัน
เรารวมได้พี่เรารวมได้เอา
ต่อเข้ามาเล่นในบ้านไม่ต้องออกไปไม่ต้องรีบ
หน้าบ้านหน้าบ้านเพื่อนเราตายเยอะ หน้าบ้านเพื่อนตายเยอะ
เพื่อนเข้ามา
หน้าบ้านเพื่อน
อย่าขังฉันไว้นะ
เข้าไม่ได้ด้วยชิบหายเข้าไม่ได้
เอาศพเขาไปทิ้งล่างเนินนี้เอาศพเขาไปทิ้งล่างเนินแล้วรอรวม
ใครล็อกเนี่ย
สวย
เลยนะตะเกีย
อย่าล็อกบ้านไม่ต้อง
เอาไป
อย่าล็อกบ้านอย่าล็อกบ้านนะ
ห้ามล็อกบ้านอย่าล็อกบ้านเว้ย
reset ตัว reset ตัว
เราเพื่อนด้วยเราเพื่อนด้วยเราเพื่อนด้วยเราเพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อน
มาช่วย
เขาช่วยบนเหลืองคนนึงเห็นปะ
เห็นแล้ว
กันเพื่อนหน่อยสิ
เกิดแล้ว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 หน้าบ้านเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
หม่อนตาย
เพื่อนนอน
เอาหมดไป
หมดไปหมดไป
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน
อย่าเล่นเกิน slope นะเว้ยเดี๋ยวมันจะไม่เกิด
เอาเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเขาเข้ามา ไม้ยืนไว้
เหลือคนนึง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 
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆออกค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
ทุกคนดิ
เล่นไปค่อยๆเล่นไป
เป็นได้
คาได้คามือไว้คาได้คามือไว้กลับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เล่นกันตรง slope นะครับ
พี่แบ๊ก
อย่าออกไปนอก
ผมเอง
นะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
กันนี้เข้าบ้านไปเข้าบ้าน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 หน่อย
เล่นแค่บริเวณบ้าน
กลับเข้ามาในบ้านกลับเข้ามา
ถ้าเขาตายแล้วดึงเอาศพเข้าไปกักไว้ในบ้านเอาไปกักไว้ในบ้าน
เล่นลงเนินเล่นลง
เอาเพื่อนไปด้วยเอาเพื่อนไปด้วยเอาเพื่อนไปหน่อยเอาเพื่อนไปหน่อยเพื่อนไปหน่อย
อุ้มเพื่อนหน่อยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนตายเพื่อนตายอยู่เพื่อนตายอยู่แมคคานิงได้ศพได้ศพเจแล้วเข้าบ้าน
ข้าเขาหยิบมาด้วย
เอาไปกักในบ้านเอาไปกักไว้ในบ้าน เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาชุบ
หน้าบ้านเป็นไงหน้าบ้านเป็นไงพูดหน่อย
กลับเข้ามา กลับเข้ามาหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
เอาเพื่อนด้วย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะกลับเข้ามากลับเข้ามาไม่ต้องเยอะ
ค่อยๆเล่น
กลับมาโซนในบ้านไว้ ข้างนอกไม่ต้องเยอะ
แม่คะนิ้งมาเซตใหม่
เซ็นหน้าบ้านเลยเซ็นหน้าบ้าน
แม่นิ้งกลับเข้ามาเลยกลับเข้ามาเลย
กลับมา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 เลย
กลับมา
กลับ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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเขาเข้ามา
เข้าให้ได้เข้าให้ได้เข้าให้ได้
กลับมากลับมา
เข้ามาเข้ามาวิ่งเข้ามา
เข้าให้ได้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไป
เข้ามา
เซตในบ้านก่อนเซตในบ้านเซตในบ้าน
เซตเลยเซตเลยเซตเซตเซต
ถ้าตอนเราเล่นจริงๆเราต้องแบบ กดไปเลยแหละ เซตใหม่เซตใหม่
รอรอรอ
เราอยู่ได้แค่ใน slope ใช่ไหมพี่เปอร์
เล่นเขาบอกว่าเล่นในพื้นที่
คิดว่า slope
เดี๋ยวมันไม่เกิดเดี๋ยวมันไม่เกิดใช่
ห้ามเล่นตรงรางแต่เล่น slope ได้เขาบอก
นั่นใครยังไม่ได้ของอ่ะมาเซ็ตของนี้รีบเซ็ตของเร็ว
ของไม่พอนั่น
ใครของไม่พออ่ะ
ใครของไม่พอบอกเพื่อนด้วย
หน้าอยู่ไหนหน้าอยู่ไหน
นี่ไม่ได้เอาใส่ช่อง
no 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 no
ผมอยากให้โฟกัสกันหน่อยตอนนี้มึงโฟกัสเพื่อนหน่อยเว้ย
เข้ามานะเข้ามานะเข้ามานะ
มาอุ้มเพื่อนไวอุ้มเพื่อนไวด้วยรักเพื่อนรักเพื่อน
ขวาฝั่งขวาฝั่ง
ขวาขวารับขวารับขวา
ขวามาขวามา
รับขวา
ขวามาขวามา
รับขวามารับขวามารับขวา
อุ้มศพด้วย
ขวาดับไปได้ตรงน้ำมันดับไปได้ตรงน้ำมันดับไปได้ตรงปั๊มน้ำมันเร็ว
รออยู่รออยู่
ตาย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 เข้าไปในบ้านนะ
มาเล่นตรงปั๊มน้ำมันแม่คะนิ้ง เดินมาเดินกัน
อุ้มศพเขาด้วยนะอุ้มศพ
กระจบเพื่อน
เอาเติ้ล
กระจบเพื่อนไปเพื่อน
อย่าเงียบดิอย่าเงียบอย่าเงียบไม่ให้นิ่งอย่าเงียบไม่ให้
ศพนี้จะเกิดศพนี้จะเกิด
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อย
เอาเพื่อน
เดี๋ยวมันจบตอนไหนเดี๋ยวผมจุบ
มาส่งไปเมื่อไปเรื่องในเมื่อมีดไปเล่นในบ้านหน่อยมีดไปเล่นในบ้านหน่อยมีดไปเล่นในบ้านหน่อยเขาชุบในบ้านเราเยอะ
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
มีดไปปิดตัวชุบในบ้านเราหน่อย
อ๋อเพื่อนเราไปทางในบ้านนะ
เสร็จเพื่อนมาหน่อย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 
แบ่งเซตหนึ่งวิ่งบู๊เข้าไปในบ้านไปดูเพื่อน
โห
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยคุยกันหน่อยแม่คะนิ้งเงียบเกินแม่คะนิ้งเงียบเกิน
เพื่อนเราอยู่ในบ้านเพื่อนเราอยู่ในบ้าน
เพื่อนโดนเอาไปนะเพื่อนโดนเอาไป
ผมไปด้วย
ช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยตรงสอง
หลับรอ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ชุบบนร้อยโลใครหัวหมี
เดี๋ยวข้างบนระเบียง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 ไปดูระเบียงดิ
ไว้
ระเบียงระเบียงระเบียงไปดูระเบียงดิระเบียงระเบียงระเบียง
ไปไปค่อยๆเล่นค่อยๆลงไปค่อยๆเล่น
เอาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยกลับไปเข้าไปในบ้านได้ปะ
ศพด้วยศพด้วย
เข้าไปตัวนึง
อุ้มศพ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 
ค่อยๆมีดรอให้มีด
เฮ้ยเอาสองตัวนี้
เขาชุบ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 
อุ้มออกไป
ออกมาออกมาออกมาที่เหลือเก่า
กลับไปในบ้านดิ
ระเบียงระเบียงขึ้นไประเบียงดิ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 ตาย
ผมออกไปเอาผมออกไปเอาผมออกไปข้างนอกสวยมองสวยสวยปล่อยเลยมองปล่อยเลยปล่อยเลย
ได้ได้ได้
แทรกมั่วเฮ้ยไม้ไม้อย่าแทรกมั่วนะเว้ยไม้อะไม้อย่าแทรกมั่ว
พี่ผมมาจบไหนไออยู่บ้านแม่คะนิ้งกันอยู่พี่
เขาชุบเขาชุบเขาชุบ
มันไปดิอุ้มมันไปดิ
มาเลยมาเลยเขาเล่นกิจกรรมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
เขาชุบอยู่ตรงโต๊ะ
เอาชุดมา เปลี่ยนชุดใส่สูทนะใส่สูทวิ่งมา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีก
ตรงรับเล่นตัวยืนก่อนนะป้าเล่นตัวยืนก่อนเล่นตัวยืนก่อนตัวชุบกับผมให้
เอ้ยข้างนอกเยอะนะข้างนอกเขาเยอะนะพี่ลำ3-4 คนนะข้างนอก
เขาไปชุบเพื่อนข้างนอกเขาไปชุบเพื่อนข้างนอกพี่เลี้ยว
ชุบเพื่อนข้างนอกด้วย
เขาไปชุบเพื่อนข้างนอก
ใครอยู่ในวอลตะโกนบอกเพื่อนข้างในหน่อยเขามาชุบเนี่ยมาชุบเพื่อนข้างนอก
กันมากันทำไม
หัวมีชุบแล้วหัวมีชุบแล้ว
ชุบเรื่องเด้งศพอุ้มใครไม่ติด
ไปไปไปค่อยๆกลับเข้าไป
อย่าเลย
พี่ไอ
ช่วยด้วย
ช่วยกูด้วย
เลี้ยวอยู่ไหนอ่ะ
มันโฉบไม่ได้โฉบมันติด
ติดอยู่
เข้าไปชุบในบ้านเลยที่ปลอดภัยที่สุด
ชุบไม่ได้
ว่าไงนะ ว่าอะไรมึงถามอะไร เดี๋ยวไอ้ฟองมันอยู่บ้านแม่คะนิ้งเนี่ยมาดิ กูอยู่เนี่ยแรกกูอยู่ตรงโต๊ะเขาเนี่ย
ชุบไม่ได้
ใส่ชุดเต็มมาแล้วก็ไปขอของสภา
ดิ้งศพหน่อยดิ้งศพหน่อย
รอเกิดปะ
น่าจะต้องรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งตีหนูชุบเพื่อนพี่อยู่
เล่นมาเล่นอะไรดิ
ใช่ใช่ของเล่นเขามีของเล่น
กันแน่หน่อยกันแน่หน่อย
เดินมาเรื่อยๆคือมาเรื่อยเพื่อนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
มีดเปลี่ยนมีด
เฮ้ยอันนี้บั๊กเหรอ
โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
ลอง
ไม่รู้ว่าน่าจะบักมั้งอ่ะ
ชุบเตอร์หน่อยดิ
ชุบเพื่อนด้วย
ชุบแล้วชุบเตอร์แล้วนะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เพื่อนหน่อยไอ้ชุบยัง
มันเล่น
ชุบเตอร์แล้วนะ
คุยกันหน่อย
ค่อยๆดันมาหน่อยค่อยๆดันมาหน่อย
ดันไปเรื่อยๆดันไปดันไปเรื่อยๆดันออกมาดันออกมาเรื่อยๆ
เปลี่ยนมีดแล้วนะเปลี่ยนมีดแล้วนะ
เปลี่ยนหัวเยอะได้ปะ
ยังมีคนเหลืออยู่
เขาจะขึ้นบ้านเขาจะขึ้นบ้านไปชุบ
มึงดูบ้านข้างบนนะน้ำดูบ้านข้างบนนั้นเลยสาว
เล่นกับผมคนนึง
เฮ้ยอย่าออกมา
ขอคนนี้ที่น้องน้องมันเอาไปเลย
เจ้านายกับพี่เจ้านายกับพี่เจ้านายกับพี่
ไปดูหน่อย
ดูให้เล่นไปเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไปไป
ลงออกดิ
ไอพี่บอกไปดิ
ข้างบนเนี่ยเขาตีเสาตีเปล่า
เพื่อนตายนะเพื่อนตายเพื่อน
ไว้ไว้ไว้
เพื่อนไปช่วย
ไปมาได้ยังไง
ตาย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 
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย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 อย่าเพิ่งไปเล่น
อุ้มเขาไปในบ้านหน่อยใครว่างอ่ะสวย
แอลวันแอลวันแอลวัน
ข้างหน้าเพื่อนโดนกักอยู่
เอาอุ้มพี่ออก
ต้องรอประตูเลย
เสร็จแล้วเข้ามาเซตในบ้าน จัง
เพื่อนโดนอุ้มไปคนหนึ่งนะ
รอล่างก็ได้รอล่างก็ได้จริงไม่ต้องไปเล่นกับเขาก็ได้รอตรงนี้ก็ได้อย่ารอตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องเล่นนอกบ้านหรอกมันเสียเปรียบ
เข้าบ้านเลยในบ้านในบ้าน
เพื่อนเราตายเยอะเพื่อนเราตายเยอะ
เอาเพื่อนกลับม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 าพอ
เข้ามาให้เขา reset เข้ามาให้เขา reset เอาเพื่อนเข้ามาให้เขา reset กับเพื่อนเอาเพื่อนแล้วกลับเข้ามาให้เขา reset ให้เขา reset
กลับมาเดียวกลับมา
มานี่มานี่
กลับอยู่กลับอยู่กลับอยู่มาเอาเพื่อนไง
กลับมาพี่วิ่งกลับขึ้นมากลับมาเลย
กลับมากลับมาให้เขา reset ให้เขา reset แล้วกลับมาช่วยเพื่อน
ยังลงไปเอาเพื่อนเลยโดนตีแล้วมันกระเด้งไปนู่น
ชุบเลยชุบเลย
เรามองพอยว่าพอยมันคืออะไรวะตอนนี้กูไม่เข้าใจพอย
สวยแล้วสวยแล้วเพื่อนสวยแล้ว
เหมือนเราต้องกันเสาใช่ไหมอ่ะ
เราเสาแตก
เข้าใจถูกปะ
เยอะอะไรนะรีเหรอ
รีเพื่อน
ต้องกันเสา
แล้วเราต้องกักเขาตรงไหนบ้างอะหรือว่าเราต้องอุ้มคามือไปเลยอะ
กักข้างบนอย่างเดียว
กลับดีกว่ากลับดีกว่าเราต้องชุบเพื่อนเราต้องชุบเพื่อนเราต้องกลับเราต้องกลับ
แล้วเล่นเวลาเล่นอ่ะช่วงเวลา
ของพอไหม
พี่แล้วเราจะวางกักเขา
ของพอไหมของพอไหม
เลยใช่ไหม
ไม่น่าพอ
ครับไม่น่าพอฮะ
แบบสมมติมันเป็น phase ใช่ป่ะ phase ช่วงแรกอ่ะ
ให้ใครแจก
กักไว้แค่ชั้นหนึ่งพอ
เอาของกับสภาหน่อยเอาของกับสภา
ตัวแทนตัวแทนตัวแทน
ตัวแทนเอาของหน่อย
รับของนะครับตัวแทน
ก็ได้
เข้าไว้ใครว่าเข้าไว้หมด